อ่าแม่นี้นั่งเลยไอ้อ้วน
กระแสบกระสน
มาดิ
กระวนกระวาย
มาดิ
คึกอะไรเนี่ยคึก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 อะไรคึกอะไรข้างหนา
อยู่เฉยๆโอ้ติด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 
มด
แม่มึงตรงนี้โอ้ย
คืออะไรนักหนา
นั่งลง นั่ง อือหือกู โอ๊ย นั่งลง นี่ครับ ผมนั่งลงผมลูกแม่นั่งลง ดีมาก
แล้วแต่แล้วแต่
ผมน่ารักกว่า
เยี่ยว
เป็นไรพี่ดี
เป็นไร
เห็นปะ
อะไรวะอะไรวะ โหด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 โอ้โหโหด
โหดโหดเยี่ยวก่อน
โหดวะ
ปิดนึง อ่ะยังไม่เหมาะเฮ้ยส้ม
เฮ้ยส้ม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 เฮ้ยหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย หมดแล้ว
จันดี
เออ
เออ
ให้ปุ๋ยส้มให้ปุ๋ยส้มแหม ว่าไงล่ะ
อันนั้น
แล้ว
อันนั้นเขา
ชมพู
ทำไมเตะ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 
เรียกทับส้มครับ
ชมพูชมพูไม่
ชมพูนั่งลงเอ้ยชมพูน่ารัก
เสร็จยัง
ไม่เห็นจะฮึกฮักเลยชมพู ชม ชมพู
ครูเขาเรียก
ชมพูทางนี้ ชม ทางนี้
นู่นพ่อ